ธรรมแท้นานาธาตุ ทวินหังภิกขเวธัมมานังอุปปัญญสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุสิตากุสเลตุธัมเมตุ ความไม่อิ่มไม่พอกับกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอปฏิวานิตาปทานัสมิง ความไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียรอปฏิวานังสุทาหังภิกขเวปตาหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับบ้าน กามังตะโจ นะหารู้จะอัตถิจะอวสิสตุสลิเลอปตุสตุมังสะโรหิตัง แม้หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสถาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปะละกะเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษนตังอปาปุนิตวาวิริยสัสสันทานังภวิสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรนั้นเสียเป็นไม่มีดังนี้ สาธุสาธุสาธุ แห่งธรรมในหัวข้อ สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบคือสิ่งที่มันรัดมันมัดใจเราไว้เนี่ย ไม่ให้มัน ไปไหนได้ การที่รัดมัดอยู่นั่นก็คือตัวโลภะนั่นแหละตัวเหตุ ตัวเหตุทั้งสามนั้น จึงทำให้มันติดอยู่นั้น ทุกวันนี้ชีวิตของเราที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เพราะ ตัวโลภะนี่แหละ คือเป็นเหตุทำให้ติดอยู่ในสังสารวัฏอันนี้ เพราะฉะนั้นสังโยชน์สิบเนี่ย ถ้าเรารู้เราจะหาวิธีที่จะออก ที่ทำลายมันได้ทำลายมันทิ้งได้ ตัวแรกก็คือสักยะทิฏฐิ สักยะทิฏฐิคือความเห็นผิด ความเห็นผิดนี้เกิดจากโลภะนะเป็นเป็นตัวทิฏฐิ ที่เป็นตัวประกอบอยู่กับโลภะ นะ ความเห็นผิดตรงนี้เห็นว่าขันธ์ห้ามันเป็นเรา ก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นขันธ์ห้า จริงๆแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่เราขันธ์ห้ามันก็เป็นธาตุ ของมันที่ประกอบขึ้นมาจาก ภพนะจากภพที่เป็นปัญจโวกรปฏิสันธิจิต ประกอบด้วย ปัจจัยอันนี้นะ ที่ทำให้เราเกิดในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ซึ่งประกอบด้วยขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นขันธ์ห้ามันเป็นธาตุเป็นรูปรูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มันไม่ใช่เรา นะ มันก็เลยทำให้เวลามันมีความรู้สึกขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรา สัญญาจำได้มันก็เป็นเราสังขารปรุงแต่งก็เป็นเราทุกข์นั้น วิญญาณรู้ก็เป็นเราหมด รูปก็เป็นรูปเรา เนี่ยมันเป็นเราอยู่มันเป็นทุกข์ ทีนี้จะทำยังไงมันก็ต้องรู้ความจริงเหล่านี้ เราศึกษาไปด้วยเราเรียกว่าวิชาแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย ปฏิบัตินั้นเรียกว่าจรณะ มีความเป็นอยู่ความประพฤติอยู่อย่างนั้น นะจนมันเป็นนิสัย นิสัยที่รู้ขึ้นมาความจริงต่างๆที่มันอยู่ใน ตัวสักยทิฏฐิ มันถึงจะออก รอดพ้นจาก การติดนะ การผูกมัด ถูกรัดถูกดึงเอาไว้ อยู่ในตรงนี้นะ ตรงทิฏฐิอันนี้ที่คิดว่า ขันธ์ห้ามันขันธ์ห้าเป็นเราแล้วเราเป็นขันธ์ห้า นี่อันแรก ด่านนี้เป็นด่านสำคัญมาก ถ้ารู้อันนี้ได้อีกสังโยชน์เก้าตัวนั้นก็จะจะง่ายขึ้น นะมันจะเบาเบากว่านี้เพราะอันนี้มันหนักที่สุด เพราะมันเป็นความเห็นผิดที่มัน มันคุมไว้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เรื่องนี้ จะรู้เรื่องนี้เนี่ยนอกจากเราจะศึกษาทาง ทางวิชาของพระศาสนาที่ท่านตรัสเอาไว้แล้วเนี่ยมันไม่พอ มันจะต้องไปสู่การปฏิบัติเรียกว่าความประพฤติ มีเจตนามีความเป็นอยู่มีความประพฤตินะประพฤติแบบพระศาสนาที่ได้ตรัสไว้นั่นแหละ นะ ทีนี้มาดูตัวที่สองนะ ตัวแรกก็สักยตินะ ตัวที่สองวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาก็คือ ความสงสัยคือความไม่รู้นั่นแหละไม่รู้ก็สงสัยมันพอสงสัยมันก็คิดมันก็ปรุงแต่ง นะมันก็คิดมันก็ประกอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาความคิดอ่ะ เพื่อให้มันรู้ แล้วมันคิดมันปรุงแต่งอะไรก็ปรุงแต่งไอ้ขันธ์ห้าเมื่อกี้แหละเพราะว่ามันไม่เข้าใจว่าทำไมเวทนามันถึงเกิดทุกข์แบบนี้ ทำไมเราถึงทุกข์เนี่ย มันก็คิดหาเหตุหาผลเพื่อที่ให้มันรู้มันจะได้ไม่ทุกข์ เดี๋ยวมันก็สงสัยอันเนี้ยสงสัยในขันธ์ห้าแหละ สงสัยในสัจธรรม นะในอริยสัจสี่นั่นแหละ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยผ่านกระบวนการของขันธ์ห้าเนี่ย เพราะขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือ นะตัวสัจธรรมก็อยู่ในนี้แหละ แต่มันสงสัยเนี่ยมันเลยมันต้องปรุงแต่งมันต้องคิดจน จนมันทุกข์ ตัวนี้ตัววิจิกิจฉาแต่ถ้าเรา ข้ามและก้าวก้าวล่วงข้าม ตัวสักยทิฏฐิมาได้เนี่ย อันนี้มันก็จะทำงานง่ายเลย วิจิกิจฉาเนี่ย มันจะไม่สงสัยไม่ลังเลแล้วมันจะทำงานไปเลย ไม่ต้องมาคิดหาเหตุหาผลอยู่ นะมันเสียเวลา มันถูกมัดไว้ตรงนี้อีกว่าการร้อยลัดหรือการถูกมัดไว้เนี่ย ในในทั้งหมด สิบสังโยชน์เนี่ย นะวิจิกิจฉาเนี่ยก็ติดอยู่ตรงนี้ในการสงสัยในการลังเลจะตัดสินใจจะเดินหรือจะถอยหรือจะอยู่เฉย หรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ เมื่อทำว่าอย่างนี้เกิดขึ้นแก่จิตเรามันก็ทุกข์ มันคิดไม่ออกมันทุกข์ เพราะมันต้องวนมาคิดอยู่อย่างนั้นนะ ตัวนี้เรียกว่าวิจิกิจฉา ตัวที่สามมันคือศีลพัตตปรามาส ศีลพัตตปรามาสคือ คือมันไม่รู้จริงมันไม่รู้จริง ไม่รู้จริงมันก็ไม่สงบ จิตไม่สงบนะคือศีลมันไม่เกิดศีลคือมันไม่เว้น มันไม่เว้นเพราะมันรู้ไม่ถูกมันก็ถูกมัดอยู่ เมื่อมันมันมันเว้นไม่ได้เว้นจากอกุศลเว้นจากความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้ มันก็ไม่สามารถจะทำงานได้ จะทำงานที่เรากำลังทำอยู่ทำไม่ได้ทำงานอะไรก็ทำงานจะรู้อริยสัจรู้ความจริงที่มันมีอยู่กับเรา ที่จิตมันเกิดขึ้นแต่ละจิตละจิตแล้วมันทำให้ทุกข์อยู่เนี่ย แต่จะเหล่านี้ เรารู้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เว้น มันไม่เว้นอกุศลให้เลย ตรงนี้ตัวศีลพัตตมาเนี่ยคือมันไม่รู้จักศีลนะ อืมมันรู้แต่ตัวหนังสือรู้แต่ชื่อมัน มันไม่รู้ศีลจริงๆมันคืออะไร มันเลยไม่เว้นจากความวุ่น ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยผ่านกระบวนการของขันธ์ห้าเนี่ย เพราะขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือ นะตัวสัจธรรมก็อยู่ในนี้แหละ แต่มันสงสัยเนี่ยมันเลยมันต้องปรุงแต่งมันต้องคิดจน จนมันทุกข์ ตัวนี้ตัววิจิกิจฉาแต่ถ้าเรา ข้ามและก้าวก้าวล่วงข้าม ตัวสักกายทิฏฐิมาได้เนี่ย อันนี้มันก็จะทำงานง่ายเลย วิจิกิจฉาเนี่ย มันจะไม่สงสัยไม่ลังเลแล้วมันจะทำงานไปเลย จะต้องมาคิดหาเหตุหาผลอยู่ นะมันเสียเวลา มาถูกมัดไว้ตรงนี้อีกว่าการร้อยลัดหรือการถูกมัดไว้เนี่ย ในในทั้งหมด สิบสังโยชน์เนี่ย วิจิกิจฉาเนี่ยก็ติดอยู่ตรงนี้ในการสงสัยในการลังเลจะตัดสินใจจะเดินหรือจะถอยหรือจะอยู่เฉย หรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ เมื่อทำว่าอย่างนี้เกิดขึ้นแก่จิตเรามันก็ทุกข์ มันคิดไม่ออกมันทุกข์ เพราะมันต้องวนมาคิดอยู่อย่างนั้นนะ ตัวนี้เรียกว่าวิจิกิจฉา ตัวที่สามมันคือศีลพัตตปรามาส ศีลพัตตปรามาสคือ คือมันไม่รู้จริงมันไม่รู้จริง มันรู้จริงมันก็ไม่สงบ จิตไม่สงบนะคือศีลมันไม่เกิดศีลคือมันไม่เว้น มันไม่เว้นเพราะมันรู้ไม่ถูกมันก็ถูกมัดอยู่ เมื่อมันมันมันเว้นไม่ได้เว้นจากอกุศลเว้นจากความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้ มันก็ไม่สามารถจะทำงานได้ จะทำงานที่เรากำลังทำอยู่ทำไม่ได้ทำงานอะไรก็ทำงานจะรู้อริยสัจรู้ความจริงที่มันมีอยู่กับเรา ที่จิตมันเกิดขึ้นแต่ละจิตละจิตแล้วมันทำให้ทุกข์อยู่เนี่ย แต่จะเหล่านี้ เรารู้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เว้น มันไม่เว้นอกุศลให้เลย ตรงนี้ตัวศีลพัตตมาเนี่ยคือมันไม่รู้จักศีลนะ อืมมันรู้แต่ตัวหนังสือรู้แต่ชื่อมัน มันไม่รู้ศีลจริงๆมันคืออะไร มันเลยไม่เว้นจากความวุ่นวายอกุศลต่างๆเมื่อมันเว้นไม่ได้มันก็มันก็ถูกมัด ก็ถูกมัดอีก เพราะโยชน์คือมันมันมัดมันรัดมันลึง ร้อยลัดดวงใจ ในสิบลำดับสิบขั้นสิบลำดับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องรู้ศีลจริงๆ เห็นรู้ศีลก็รู้ตรงไหนก็จรณะถ้าเราเจริญจรณะมันจะมีศีลเกิดขึ้นเลย นิสัยมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะสงบมันจะเว้นจากไอ้ที่มัน เป็นอกุศลนะที่มันทำให้จิต วุ่นวายในการคิดไปคิดมามันมันจะไม่มี นะ เพราะฉะนั้น หมวดที่สามเนี่ย ศีลพัตตปมาสคือยังถูกมัด ถูกรัดถูกลึงถูกตึงไว้อยู่ ในตรงนี้ แต่ถ้าผู้ใดที่สามารถเข้าใจตรงนี้มาได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ยก็จะไปก้าวเข้าโสดาบันแล้ว ก้าวข้ามมันได้นะคือรู้ความจริงได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ไม่ถึงถึงร้อยนะ เนี่ยก็จะก้าว เข้าอริยะขั้นโสดาบัน โสดาบันผลนะ แต่ถ้าผู้ใดศึกษาได้กำลังศึกษาอยู่จะเป็นโสดาบัน เป็นเสขาบุคคลเป็นผู้ที่ศึกษาได้ สามารถที่ทำความเข้าใจได้สามารถที่จะประหาร นะ จิตในสาม ขั้นนี้ได้ แต่ เข้าใจได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นโสดาผล เข้าใจได้สามารถที่จะประหาร นะ จิตในสาม ขั้นนี้ได้ แต่ เข้าใจได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นโสดาผล แต่ธรรมนี้ก็เจริญต่อในในชั้นต่อไป ชั้นสกิทานาคามีอรหันต์ เพราะฉะนั้นสังโยชน์ตัวต่อมาเนี่ยคือ กามราคะ อันนี้เป็นขั้นของสกิทาคามี ขั้นที่สูงขึ้นมาอีก เป็นกามราคะกามที่มันอยู่ในในรูปอยู่ในธรรมภูมิ กามที่มันเกิดทางเป็นวัตถุกามที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็กามที่มันเกิดจากใจ ในกามราคะคำว่ากามราคะเนี่ย เป็นกามที่เกิดทางรูปทางรูปคือทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วกามที่เกิดทางใจเรียกว่ากิเลสกาม เป็นกามที่เกิดจากการติดที่จิตการนึกคิด ต่างๆที่ได้เห็นมาแล้วทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็มาคิดที่ใจเนี่ยตัวนี้เรียกว่ากิเลสกามเป็นนามกาม รูปกามและนามกาม ในสังโยชน์ตัวที่สี่เนี่ยของกีฏากาเนี่ยจะต้องละได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบาบางลง ละคือหมายว่าประหารหรือทำลายทิ้งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ ท่านสกิทาคา สกิทาคาผลนะมันละได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าจะละได้หมดอนาคามี มันจะทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ตัวต่อมาตัวที่ห้าก็คือปฏิฆะ ปฏิฆะคือโทสะมีโทสะเนี่ยเป็นเจ้าเรือน เมื่อมีโทสะก็มีโมหะหนุนอยู่ว่าประกอบประกอบด้วยสองเหตุ กรรมนั้นจึงจะสำเร็จขึ้นมากรรมนั้นจึงรับผลทุกข์ออกมา ต้องประกอบสองเหตุเพราะนั้นเจ้าโทสะเนี่ย ปฏิฆะปฏิฆะ คือความไม่พอใจปฏิฆะเนี่ยเป็นความไม่พอใจระดับกุกุจะนะคือโทสะมันจะมีสี่ระดับ ระดับที่ต่ำที่สุดเรียกว่ากุกุจะคือ คุณ ขัดข้องขุ่นเคือง ไม่สบายใจเนี่ยถ้าขั้นเล็กๆน้อยๆ ขั้นหงุดหงิดรำคาญขั้นนี้ พอขั้นต่อมาก็มัจฉริยะไม่พอใจที่คนอื่นมาใช้ของของตนเนี่ย คือมีเสียงกระแทกออกไปบ้างหรือมีคำพูดแรงไปนั่นเขาไม่พอใจที่เขามาใช้ของเราก็ไม่ได้ขอ คือขอไม่ให้อยู่แล้ว ขั้นนี้ขั้นมัจฉริยะ นะต่อมาก็ขั้นของ อิสา ไม่พอใจที่เขาได้ดีกว่าทำอะไรก็ทำได้ดีกว่ารวยก็รวยกว่าอะไรพวกเนี้ย แต่ก็ขั้นนี้ก็แรงขึ้นมาอีกนะ พอไม่พอใจจะเป็นพยาบาท ขั้นขั้นอิสาเนี่ยเป็นขั้นพยาบาท ที่ต้องทำลายต้องแก้แค้นอะไรอย่างนี้ แต่ขั้นต่อมาขั้นตรงตัวคือโทสะตัวนี้ตัวทำลายเลย ตัวประหัตประหารตัวที่จะต้องเบียดเบียนทำลาย ล้างให้หายไปให้หมดไป แต่ปฏิฆาอยู่ขั้นกุกุจะ ขุ่นเคืองขัดข้อง ไม่สบายใจน้อยใจรำคาญใจหงุดหงิด อันนี้นะ ละได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือขั้นของสกิทาคามี ในสังโยชน์ตัวที่ห้า ส่วนอีกเหลืออีกสังโยชน์เบื้องสูงอีกห้าตัวนะ อีกห้าขั้นก็จะได้ขอกล่าวใน ในคลิปถัดไปนะ เพราะว่ามันยาวมันต้องติดติดลำดับก็ขอ ในขั้นเบื้องต้นนี้สังโยชน์เบื้องต่ำก่อน วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ก่อนจบ คลิปนี้ขอฝากคำพระศาสดาเอาไว้ ตาสาไมหังภิกขเวอปมาตาทิกตาโพธิอปมาตาทิกโตอนุตตรโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญ ในพระธรรม ของพระศาสดา ด้วยกันทุกผู้ทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุ